的哈，C D C 万 年会哦。
Welcome to English on the Trail ยินดีต้อนรับสู่ English on the Trail ภาษาอังกฤษ on the Trail วันนี้ยังคงอยู่ที่กรุงเบิร์น เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดินชมดูสถานที่ต่างๆ เดินดู After the rain stop, the weather is always very nice. ด้านล่างก็จะเป็นบ้านเมือง เป็นเมืองเก่าของกรุงเบิร์น ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีรูปหมีเป็นสัญลักษณ์ เพราะว่าคำว่าเบิร์นเป็นภาษาเยอรมัน แปลว่าหมี มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางของเมือง กรุงเบิร์นเป็นเมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นเมืองมรดกโลกขององค์กรยูเนสโก
อู้สวยงามจังเลย
World Heritage Site หลังจากเดินที่ย่านเมืองเก่า แล้วก็เลี้ยวขวามาที่แม่น้ำแอเรอร์ แล้วก็เดินเข้ามาด้านในอีกนิดนึงจะเป็นลานกว้างแห่งนี้ น่าจะเป็น City Hall อะไรสักอย่าง เพราะว่าเป็นลานกว้างของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับราชการ
Et
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อน
action.
เดี๋ยวจะไปทานอาหารกลางวัน อ้าว ลืมกุญแจรถซะแล้ว
J'ai oublié la clé.
Ah oui.
Oui.
Bonne journée.
Bonne journée à vous aussi.
หลังจากเดินทั่วกรุงเก่าแล้วก็เดินมาที่สะพานจะข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามสะพานแม่น้ำแอโรซึ่งเป็นแม่น้ำไหลผ่านใจกลางกรุงเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ The capital city of Switzerland is Bern. Bern B E R N Bern แปลว่าหมี หมีคือสัญลักษณ์ของกรุงเบิร์น ซึ่งเป็นภาษาเยอรมัน Look at the river. It's very green, very green like a trees around it. ดูที่แม่น้ำเป็นสีเขียว สีเขียวอย่างกับต้นไม้ซึ่งอยู่รอบๆเลย There is the red tram or red train, small train, tram passing the bridge, going to the capital city of Bern, the old city of Bern. เดินไปทางไหนก็จะเจอแต่ร้านช็อกโกแลต และก็ร้านขายขนมปัง ขนมปัง โยเกิร์ต ชีส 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 ประมาณ สิบ ยูโร สี่ร้อยบาท